อยู่ใดซื้อให้บ่ <laughs> ฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ แอนอรดี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ อีกครั้งหนึ่งเมื่อนี้แอนมีสิ่งดีๆอยากมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็คือบ้านน็อกดาวน์นั่นเองนะคะ พี่น้องหลายๆคนหูจักดีว่าบ้านน็อกดาวน์คืออีหยังนะคะบ้านน็อกดาวน์นี่ก็คือบ้านที่เป็นบ้านสำเร็จรูปที่สามารถเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆ พี่น้องอาจสิเห็นในตามรีสอร์ทสิเห็นเป็นบ้านตากอากาศนะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์เป็นหลังน้อยๆจังซี่นะที่เพิ่นขายกันนี่ล่ะทั่วไปแต่ว่ามื้อนี้นะคะ อยากสิมาแนะนำบ้านน็อกดาวน์อีกหม่องนึงที่อยากสิให้พี่น้องเนี่ยได้มาลองเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดนะคะ ก็คือ ร้าน เจ พี บ้านน็อกดาวน์ร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ขออนุญาตเอิญพี่แจ็คนะคะ พี่แจ็คเป็นเจ้าของร้านนะคะ ซึ่ง มื้อนี้นะคะสิพาแอนแล้วก็ คุณผู้ชมสุขุสุขคนนี้ไปชมบ้านน็อกดาวน์ของเพิ่นนะคะ ว่าสิเป็นจังใดนั่นเองนะคะ เอาบ้าน เจ พี น็อกดาวน์ร้อยเอ็ดเนี่ยก่อนอื่นถามก่อนว่า พี่พี่แจ็คนี่เฮ็ด บ้านน็อกดาวน์มาจากปีแล้วคะ
ห้าปีแล้วครับผม
ห้าปี
ครับ
โอ้ห้าปีมื้อนี้เฮามาบุกฮอดโรงงานมาบุกฮอดขั้นตอนการผลิตจนกว่าสิได้เป็นหลังแบบนี้นะคะ
ห้าปี
เดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงว่ามันสิเป็นจังไดค่ะพี่แจ็ค ตอนนี้ค่ะพี่น้องแอนได้พานะคะ พี่น้องมาเบิ่งบ้านน็อกดาวน์เป็นหลังแรกนะคะมื้อนี้อยากมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคือสองหลัง
ครับ
นะคะหลังนี้ตามที่พี่น้องเห็นนี่เป็นขนาดเท่าไหร่คะพี่แจ็ค
ขนาดสามคูณเจ็ดครับผม
สามคูณเจ็ดนี่ถือว่าเป็นหลังน้อยที่สุดแล้วบอของของร้านเฮา
ครับมี ครับ หลังน้อยที่สุดแล้วครับนี่
ป๊าดนี่หลังหน่อยด้วยนี่
หลังใหญ่สุดก็ล้านสองครับ
หลังใหญ่สุดล้านสอง
ครับผม
บ้านน็อกดาวน์นี่ของ เจ พี น็อกดาวน์ร้อยเอ็ดนี่เริ่มต้นราคาอยู่ที่
สองแสนครับผม
สองแสนจนถึง
ครับ ถึงล้านสองครับ
ล้านสองป๊าดพี่น้องราคานะคะ สามารถเลือกได้ว่าพี่น้องจะเอาขนาดใดแบบใดราคาทอใดคือสามารถคุยกันได้แต่ว่าหลังนี้ก็คือจะเป็นหลังเล็กที่สุดของร้านนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวห้าสิบห้าเขาไปเบิ้งว่าเป็นแบบใด
ครับ
เชิญพี่แจ็คนำหน้าเลยนะคะ นี่
นี่คือระเบียงครับ ระเบียงขนาดมันจะเป็นสามคูณหนึ่งจุดห้าครับ
สามคูณหนึ่งจุดห้าเป็นระเบียงบ่หน่อยได้ค่ะพี่น้องกว้างมาก
ครับ
คือสามารถที่สิเอาเอ่อโต๊ะโซฟาอีหยังมาว่างหม่องนี้ก็ได้
ได้ ครับ
หรือว่าคันบ่มีโซฟาก็คือปูสาดนั่งกินเขาได้ตามสบายเลย
ครับ
ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนมากหลังหลังหลังที่เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ยไม้ใส่ไม้อีหยังคะพี่แจ็ค
ไม้เก่าครับผม ไม้เก่าจะเป็นพวกไอ้ไม้แดง ไม้ดู่ ไม้จิกบ้านเฮานี่แหละครับ
อื
ไม้ยางก็มีครับ
ม จ้ะ
ไม้บ้านเก่า
ก็คือสลับ
ครับ
กัน
ครับ
หลายๆคนนี่ถามว่าอ่าไม้หลักๆที่ใส่เนี่ยเป็นโครงสร้างเนี่ย
โครงสร้างจะเป็นไม้แดงครับ ไม้แดงก็มี
ไม้แดงก็คือเป็นไม้ที่แข็งแรง
ครับ จะเป็นไม้ร่วม ครับ ไม้
ที่สุด
ไม้ยางก็มีครับยางนาบ้านเฮานี่แหละครับ
ไม้ย่างก็มี โอ้สิให้พี่น้องเบิง
ครับ อันนี้ฝ้ายิปซัมหลุม
ปกติ เป็นหลุม
ลูกค้าเลือกได้มาได้ครับตามแบบ
อืม ค่ะ
ลูกค้าได้เลย ออกแบบมาได้
ปกปกติคันแบบเก่าๆสิเห็นแค่มันเรียบๆบ่ได้มีแบบดีไซน์อิหยังขนาดนี้เออบ่ได้มีหลุมบ่ได้เป็นคือจั่งแบบนี้เด้
ครับบ่มีหลุมบ่มีหยัง ครับ
นะคะ แต่ว่าอันนี้คือทำทำไว้ให้หมดเลย
ครับ
แล้วก็แบบสวยงามมาก เดี๋ยวเข้าข้างในเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ห้องนอนจะเป็นสามคูณสามคูณสามเมตรห้าสิบครับ
สามคูณสามเมตรห้าสิบ
สามคูณสาม ครับผม
สามคูณสามนี่สามารถเอาเตียง
ได้หาฟุตได้สบาย
ห้าหกฟุตได้สบายเลยพี่น้อง กว้างมากๆมักมักตะฟาเนี่ยล่ะ
ไฟ ไฟเรียบร้อย
ค่ะ
ให้เรียบร้อย
เขามีเขามีไฟให้เรียบร้อยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งระบบไฟบางนี้
ครับ ครับ
คือมีแน่นอน
อันนี้ก็บ่ผมรองรับไปถาละใส่แอร์ได้
อ๋อ แอร์จะต้องอยู่ฝั่งนี้คือรองรับไปแล้วเรียบร้อย โอ้คือเอาเป็นว่าแบบว่าคันซัวเขาซื้อไปเป็นหลังเนี่ยคือได้แบบ มีทุกอย่างให้แล้ว
ครับ พื้นคือพวกผมท่านได้ขัดท่านได้เก็บรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งตอนไปติดตั้งงานไปเฮ็ดพื้นใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
เบิ่งตอนนี้ก็คือมันทันได้เรียบร้อยปานใด
แล้วหลังหนึ่งนี่ คือจังหลังหน่อยนี่ใส่เวลาเฮ็ดประมาณ
หลังนี้ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสามสิบมื้อครับ
สามสิบวันก็คือหนึ่งเดือน
ครับ ครับผม
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
คันเป็นหลังใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ
หลังใหญ่ก็เฮ็ดหลังราคาอยู่ห้าหกแสนก็อยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนครับ
สองเดือนถึงสามเดือนแต่ก็แล้วแต่ว่าสิเป็นอ่าลักษณะใดเป็นรูปแบบใด
ครับ ครับแล้วแต่ แล้วแต่แบบแต่ช่วงครับ
แล้วแต่แบบ อืม
คือจั่งฤดูฝนอาจจะช้าไปหน่อย
จ้ะ
ครับ เพราะมันบ่ค่อยได้เฮ็ดเต็มที่ฝนตก
เพราะว่า แมนอยากสิบอกว่าโรงงานของเฮานี่คือเฮ็ดเป็นแบบ outdoor พี่น้อง มันสิเป็นกลางแจ้งนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมีฝนตกอาจจะแบบซาแหน่จักหน่อย แต่คืออ่าคุณภาพนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะคะเพิ่นเฮ็ดมาห้าหกปีขนาดนี้พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่อยากจะถามคิวตอนนี้ได้ยินว่าคิวเต็มแล้วยาวจนว่าไปฮอด
ครับ
เดือน
คิวตอนนี้คือว่าลูกค้าส่วนมากจองเอาโปรอะครับ
จ้า
คือคือจะจองเอาโปรถึงสงกรานต์
อ๋อมีโปรโมชั่น
ครับ
โปรโมชั่นก็มี
ครับโปรโมชั่นมีส่งฟรีครับส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ
เขาบอกเลยบอ เออ สองร้อยกิโลแรกนับจากนับจากโรงงานนะคะ
ครับ ครับ
โรงงานของเฮานี่อยู่บ้านเรา
กา
เล่ากาตำบลโนนล่างอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ไล่ไปสองร้อยกิโลเอาซ้ำบ้านแอนหอดบ่
ขอนแก่นวะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นร้อยสิบโลจากนี้ไป
ร้อยสิบโลซ้ำสูง
ฟรี
ทัดไปอีกฟรี <laughs> อยู่ใดซื้อให้บ่ <laughs> ฟรีค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกินสองร้อยกิโล
กิโลละสามสิบห้าบาทครับบวกครับ
สองทัดไปอีกเป็นกิโลละ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทถือว่าเป็นค่าขนส่ง
ครับ
เนาะค่ะบ้านหลังนี้นี่ที่เขาพามาเบิ่งนี่ได้ยินข่าวว่าลูกค้าจากหาดใหญ่ค่ะ
ครับผม
หาดใหญ่
หาดใหญ่
ค่าขนส่งคือ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้อง
ลูกค้าใจ
จ่ายเองนะคะต้องจ่ายเองอยากสิบอกว่าป้าหาดใหญ่ก็ยังมาซื้ออยู่ร้อยเอ็ดคือแบบว่ามันสวยมากแต่ว่าเขาว่าขั้นที่เก็บรายละเอียดอยู่หม่องพื้นนะคะจริงๆต้องแบบเก็บรายละเอียดสีนู่นนี่นั่นให้มันดีกว่านี้หน้าต่างนี่คือแบบโอ้มาตรฐานมากๆเลยนะคะความแข็งแรงความคงทนพี่น้องปกติแล้วนี่ขั้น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 เฮาสื่อไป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 นะคะไอก็คือใช้งานได้เป็นแบบหลายปีจนลืมจนเก่าผุนเป็นบ่
ครับ ครับแม่นครับคือบ้านเราธรรมดานี่แหละครับอยู่แบบโดนเลยล่ะบ่มีปัญหาจักเทื่อ
อืม อืม
ที่ผมเฮ็ดมานะสร้างมาบ่เคยได้ไปซ่อมอันเก่าจักเทื่อ
ค่ะ แม่นบ่
ครับ
บ่เคยได้ไปสอบบ่เคยมีปัญหา
ครับ แม่นครับน้อยนักน้อย
บ่เคยมี feedback จากลูกค้า
ครับ
อาจจะอาจจะนิดหน่อยอาจจะมีนิดหน่อยแม่นเล็กๆน้อยๆอื
ครับเล็กๆน้อยๆบางเทื่อเราก็โอนเงินให้เพิ่น สองสามพันแค่นั้น
มค่ะ
บ่ไปมันบ่ได้ถึงกับถึงหนักขนาดนั้น
อืมนอกจากด้านหน้าห้องนอน
ครับ
ทัดมาค่ะพี่แจ็ค
ถัดมาจะเป็นครัวกับห้องน้ำครับผมขนาด หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า
มีครัวมีห้องน้ำด้วย
แต่ว่าประตูอันนี้ผมแต่ก่อนมันเป็นบานเปิดปิดแต่ว่าผมนี่ผมเฮ็ดปรับให้ลูกค้าเพื่อการใช้งานมันจะได้สะดวกก็คือเฮ็ดบานสไลด์
ค่ะ เปิดปิดก็คือเป็นจังซี่
ครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบ
เปิด อ๋อ
มันจะได้กว้างก็แต่ก่อนมัน
แมนมันสิชนกัน
ครับ
เปิดเข้าไปมันจะจะบ่สะดวกแต่อย่างนี้ก็คือทนเหมือนกันใช่ไหมคะพี่แจ็ค
ครับ
ทนคือกันแต่มันมันดีไซน์มันเก๋เลยพี่น้องแอนบอกเลยว่ามันเก๋มันเลิศ
รายละเอียดไปข้างในนั่นไปเลย
อืมนะคะ
งานมันก็ได้ร้อย
ปกติแล้วเคยเห็นบานน็อกดาวน์ที่ว่ามันที่สุดแค่นี้ค่ะพี่แจ็คตรงช่วงนี้จะไม่มีห้องน้ำก็คือก็ต่อเติมออกไปเองแต่ว่านี่คือมีพร้อมให้แล้ว
อันนี้ลูกค้าไปต่อเติมด้านหลังเลยเฮ็ดประตูหลังครับ
อ๋อ
นี่ลูกค้าจะไปปรับเฮ็ดครัวอีกเฮ็ดนั่นนี่
แต่ถ้าอยากเฮ็ดเองก็ก็บอกได้เอาแค่ช่วงนี้ก็ได้
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าหลังเนี้ยมีมีซิงค์
ครับ
ล้างจานให้ด้วยทุกอย่างนะคะ
ครับ
มาดูที่ห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำก็ใหญ่
ห้องน้ำ ห้องน้ำยังท่านได้ครับทำความสะอาด
ขนาดเท่าไหร่คะพี่แจ็ค
ห้องน้ำนี่ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าครับ
หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า
ครับผม
นะคะโอ้โหมีอ่าเรียบร้อยเลยสำหรับช่อง
ได้ครับอันนี้ อันนี้ก็พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่น ค่ะ
ยังท่านได้ติด
อื
ครับ
ม
อันนี้เก็บรายละเอียด
อันนี้ร่วมร่วมเกี่ยวกับ
สุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วครับ
สุขภัณฑ์เรียบร้อยทุกอย่าง หลอดฟงหลอดไฟมีให้เบิดทุกอย่าง
แม่ ครับ เรียบร้อยเลย
มันมันราคามัน
จับต้องได้
มันคุ้มค่ะ แมนจับต้องได้คุ้ม คุ้มอีหลี อื
ครับ ใส่พัดลมดูดอากาศให้ห้อง
ม มีพัดลมดูดอากาศด้วย อยากให้พี่น้องมาเห็นเองอะค่ะ มัน ถ้าเห็นถ้าเห็นและสิมัก ถ้าเห็นและสิมัก นี่ก็สามารถที่จะ
ครับ ขนาดขนาดคือสามคูณเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ของนอนสามสามคูณสามเมตรห้าสิบ
อืม
ครับ
คือสามารถลูกค้าสามารถที่จะออกแบบได้ มีแบบก็เอามาให้เพิ่นได้
ครับ
ทำตามสั่งได้
รับตามแบบ
รับทำตามแบบด้วย ใจดีด้วยที่สำคัญราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้พี่น้องพร้อม โปรโมชั่น โปรโมชั่นตอนนี้
โปรโมชั่นหลังสามคูณเจ็ดคือหลังนี้หลังน้อยผมจะส่งสองร้อยกิโลฟรีครับ
ค่ะ ฟรีอืม
แต่ว่าคันได้ว่าติดตามหรือว่ารู้จากเพจ
อ่า
ของหมอลำแอน
เออ ของแอนเออ
อรดี
คือต้องบอกว่าพี่แจ๊คเป็นเอฟซี
คือ ครับ
แอนเด้คนติดตามแอน
ผมลดให้อีกห้าพัน
ฮะ
ครับ
ลดให้ห้าพันโอ้โห พี่น้อง ต้องฝ่าวมาจองแล้วค่ะ
ครับ
รีบจองเลยนะคะ พี่น้องอยู่ทางเมืองนอกที่กำลังเบิงอยู่
ครับจองไว้ก่อนครับช่วงนี้โปรค่อยสั่งที่หลังก็ได้ภายในปีผมสั่งให้คือเก่า
แมน แมน เนาะ
ยอดจองแค่ห้าพัน
ค่ะ
ครับ
จองแค่ห้าพันบาท
ครับ
สามารถที่จะแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีกับทยอยจ่ายแล้วทยอยเฮ็ดให้ขึ้นให้ก็ได้แม่นบ่ค่ะบ่ได้ฟ้าวอืม
ครับ ครับครับ แม่นครับ
อยากซื้อให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ เอาไปไว้หน้าเฮาก็ได้พี่น้อง ตั้งไว้เลยหลังนึงบ่ต้องเฮ็ดเถียงหน้า
ครับ
ห้องน้ำก็ไม่ต้องทำนะคะโอ้ยครบจบทุกอย่าง
ครับ คือจบเลย
อ่ะ เอาเป็นว่าโอ้โห แค่หลังนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอีกหลังนึงพี่แจ็ค
ครับ
ที่เป็นแบบถือว่าเป็นหลังที่พี่แจ็คอยากแนะนำให้กับหลายๆคนได้เบิ่งคือว่ามันคุ้ม หลังนั้นเป็นหลังใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับสองนอน
อืม อันนั้นก็อันนั้นก็มีคนสั่ง
ทั้งแล้วครับงานอยู่นี่คือลูกค้าสั่งไปเบิดแล้วครับ
เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพร้อมว่ามีจักหลังนะคะ อยู่ในร้านนี้
งานทุกหลังอยู่นี่ลูกค้าจ่ายเงินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกหลังแล้วครับเพราะว่าผมสั่งไปน้ำผมเบิกไปเลยครับ
อื ม อืม ค่ะ
เบิกได้ไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้าน
อ๋อ
ส่วนอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดติดตั้งเรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเบื้องหลังคุณกันค่ะพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวเลย
อืม
ตัดเอาก็ได้
อันนี้ก็เป็นขนาดนั่นเหรอคะ
แม่นครับใส่เดียวกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าปกติจุจุได้เราก็ประมาณห้าหกหลังบ่คะเฮ็ดอันนี้ก็ได้อีกหลังนึงตัวนี้
ได้ครับได้ตัวมันเป็นทุกช่วงไงเขาสิส่งออก
สวัสดีค่ะ โหอันนี้ช่างนะคะ ช่างของเรา
สร้าง
อยู่ทางคุณ
นี่จะสร้างไงอยู่น่ะ
มีแต่สร้างไง โอ้สร้างหน่อยมีอยู่บ่ค่ะ ระวังตะปูนะคะ อันนี้กำลังใหญ่อันนี้น่าจะประมาณสองห้องสองห้องนอน
อันนี้จะใส่เดียวกันกับอันนั้นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นในกระเบื้องครับหลังหลังนี้ทรงหลังนี้ทรงนครนายก
อ๋อ หลังนี้ทรง
หลังนี้
หลังนี้ทรงนครนายก เฮ็ดเป็นกระเบื้องก็คือเพิ่นอยากได้แบบกระเบื้องบ่คะพี่แจ็ค
ครับกระเบื้องก็เพิ่มอีกสองหมื่น
อ๋อถ้าเป็นพื้นไม้ธรรมดาก็คือรวมแล้วแต่ว่าขั้นเอาขั้นเอากระเบื้อง
ครับ บ่หมายถึงหลังคาครับกระเบื้อง
อ๋อหลัง หลังคานี่เป็นกระเบื้อง
ครับ
อันนี้
ครับครับ
กระเบื้องอันนี้
อ่ามันเป็นสันไทย
สันไทย มีห้องน้ำมีอะไรด้วยกันทั้งหมด อืม
ครับไปเลย
ค่ะ
ว่าเขาก็ได้ครับหลัง
บ่เขาก็ได้ค่ะนี่กำลังเฮ็ดอยู่เบิ่งทางนอกก็ได้
ได้หลังนี้
เดี๋ยวอันหลังนี้มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเห็นแอร์แล้วสองเครื่อง บ่ทำเชอร่าติ
เวลาก็รับครับ
เชอร่าก็รับค่ะ เชอร่าก็รับคือกันทำทุกอย่างตามตามตามงบตามแบบ
ไม่ได้เสียมาแต่สาย
ตามงบตามแบบที่คุณอยากได้
ครับ
โอเค
หลังนี้ของลูกค้าส่ง ส่ง ส่งสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ครับผมสมุทรสาคร้
โอ
หลังนี้ติดมุ้งลวดเหล็กดัดแต่ยังไม่ ยังไม่มา
ฮอดละค่ะพี่น้อง หลังนี้ถือว่าเป็นหลังที่ใหญ่สุดเลยไหมคะพี่แจ็ค ตั้งแต่เฮ็ดมา
บ่ครับมันอันนี้ขนาด
กลาง
กลางว่าตั้งแต่ถึงกลางครับ
บ่
ครับ
มีใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้ครับล้านสอง
อยากเห็น อยากเห็นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสสิพาพี่น้องมาเบิ่งหลังล้านสอง หลังนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่แจ็ค
หลังนี้สามแสนเก้าครับ
สามแสนเก้า ยังบ่คันได้เครื่องล้านสองอยู่ ยังหลังใหญ่ขนาดนี้
ครับ
โอ้โห
เพราะว่าระเบียงมันสองเมตรห้าสิบ
ค่ะ
ยาวเจ็ดเมตร
ระเบียงสองเมตรห้าสิบ
ครับ
อาจจะแคบกว่าเมื่อกี้นิดนิดนึงบ่หรือว่า
แค่ระเบียง
แค่ระเบียงแคบ
แต่ว่าห้องนอนมันห้องนอนมันจะสามคูณเจ็ดครับ
แคบกว่าระเบียง แต่ห้องนอนจะใหญ่ขึ้น มีห้องนอนสิใหญ่ขึ้น ห้องนอนเป็นห้องแรก
ครับผม
ที่สำคัญก็คือบ้านหลังเนี่ยสามสามแสนกว่าบาทเนี่ยคือ ติดแอร์ให้ฟรีด้วยนะคะ มีแอร์ให้ด้วย เก้าพัน บี ที ยู
สองตัว
สองตัวสองห้องนอน
เราฝ้ามันจะต่างกันกับหลังหน่อยว่าคือว่าอันนั้นจะเป็นยิปซัม
อุ้ย อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นไม้ทั้งทั้งหลัง
อันนี้ก็แพงกว่าปะ
ครับแพงกว่าครับ
เป็นไม้ก็แพงกว่าแบบนั้น
มัน ประณีตกว่ากันต้องเอาไม้มาแต่งมาขัด
อืม
อันนั้นคือว่าซื้อสำเร็จมาใส่ยิ่งได้
ค่ะ
ครับ
แต่หลังนี้นี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง ยังยังยังบ่ทันได้แล้วเบิด
ครับ
เพราะว่าหลังเนี้ยคือเพิ่นสิติดมุงลวด ติด
เหล็กดัด
เหล็กดัด
เรียบร้อย
อีก อีกที่หนึ่งก็คือตาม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 แบบที่ลูกค้าอยากได้
ครับ
แต่ว่าสวยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบว่า ที่แบบงามคือกันค่ะพี่น้อง
ห้องนอนจะเป็นห้องขนาดสามคูณสามคูณสามเมตรห้าสิบ
อื
แต่ละห้องสองห้องครับ
ม เอาเตียงหกฟุตมาสบายเลย
ครับ
สบายเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ก็ห้องขนาดเดียวกันนะครับ
ขนาดเดียวกันอีก
ครับ
อื
ต้อง service ให้นำเผื่อมีปัญหาไฟนั่นนั่นนี่
ม เนี่ย
เบิ่งโครงสร้างได้
ค่ะ
ครับประมาณนี้
หรือว่าพี่น้องที่ได้สร้างเฮ็ดแล้วอยากสิอยู่ไกลๆเนาะอาจจะแบบพี่พี่น้องอยู่จังขอนแก่นอยู่สารคามหรืออยู่อยู่ในภาคอีสานอยู่ในโซนเดียวกันที่สามารถมาเบิ่งการการทำงานการเฮ็ดได้
ได้ครับได้มาโรงงานได้ครับ
มาได้ทุกวันนะคะ
ครับ
มาเบิ่งได้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเพิ่นเอาแบบใดเฮ็ดให้แน่เนาะอิหยังจั่งซี้นะถ้าเกิด
ครับอืมมีไม้หยังแหน่
แม่นค่ะถ้าเกิดบ่เชื่อใจจั่งซี้บ่
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนมากนี่รับประกันเลย
มาเบิ่งต้มไก่รอเลยแหละผม
<laughs> เป็นบ่ค่ะเลี้ยงเขาพร้อม
ครับ ได้
รับรองว่านะคะมามาอยู่นี่เราเป็นกันเองแน่นอนนะคะ
ครับ
ได้บ้านที่ดีด้วยแล้วก็ราคาก็จับต้องได้ด้วยราคาก็น่ารักค่ะอยากสิบอกว่า โอ้เป็นหน้าต่างเป็นไม้คือกัน แต่ที่สำคัญแอนเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้สิเป็นเป็นครัวหน่อยเลยล่ะ
ครับ ครับเคาน์เตอร์ครัว
เป็นเคาน์เตอร์เป็นครัวเลยล่ะ อยู่ข้างหลังนี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่างอยู่
ครับ
กสิมีซิงค์มีบาร์อยู่นะคะ ตรงเนี้ยกว้างมากคือกินเขานี่ก็ได้กินเขาทั้งหน้าก็ได้
ตรงนี้คือลูกค้ามันออกแบบเองมันจะใส่ประตูบานเลื่อน
อ๋อ
แยกอีกเป็นห้องนึง
บานเลื่อนอันแบบใหม่เมื่อกี้นี่บอกค่ะ
ครับครับผม
อืม เออคันเฮ็ดบานเลื่อนมันก็ประหยัดเนื้อที่เนาะค่ะ
แม่นครับประหยัดหน้าที่ได้อีกหลายตรงนี้
จริงๆราคาก็บ่ต่างกันหลาย
ครับราคาผมบ่บวกครับคือเฮ็ดบานเลื่อนกับบานเปิดปิดผมคิดราคาเดียวกันไปเลย
แม่น คือให้
ปกติบานเลื่อนต้องแพงกว่าครับ
อืม คือให้เลือกเลยว่าสิเอาแบบใดเท่านั้น
ครับ ให้ลูกค้าเลือกได้เลย
ได้
เพิ่นถามว่า ไม้เก่ารึไม้ใหม่
ใหม่เก่าหรือใหม่ใหม่
ไม่เก่าครับผม
ใหม่เก่า
ไม้เก่า
อ่ะเอาเอาเป็นคำถามที่ที่แอน <laughs> ที่แอนถามก็ได้หลายๆคนเห็นสงสัยว่าเอ้ยเอาไม้อีหยังมา
ครับ ครับ
เพิ่นไปรับซื้อไม้อีหยังมาเนี่ยเอาไม้ดีบ่ดีมาหรือเปล่าจังซี่นะคะ
ครับ
กะตอบเลยค่ะพี่แจ็ค
ไม่บ้านเก่าครับที่เอามาส่วนมากก็จะไปหาซื้อไปรื้อบ้านเก่าแต่ว่าของผมคือบริษัทผมโรงงานผมผมจะบ่เอาโรงเรียนโรงพัก
อืม อืม
วัดครับผมนอกนั้นคือรับเบิดบ้านเก่า
อืม
รื้อเบิด
ก็คือเป็นไม้ที่ที่ที่ถูกต้อง
ครับ คนจะสร้างบ้านน่ะคนจะสร้างบ้านผมคิดว่าด้านครับผมต้องเอาไม้ที่ว่าดีมีคุณภาพมาเฮ็ดบ้านเจ้าของครับแล้วพวกผมก็ไปซื้อมาขัดอีกเทื่อนึงมาใส่มาขัด
อืม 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 แม่น
ค่อยจะมาเป็นได้ลักษณะนี้
เพราะฉะนั้นคือสบายใจได้ใช่
เพราะว่าครับ เพราะว่างานทุกชิ้นคือผ่านมือเบิดขัด
อืม
ใส่เครื่องรีดใส่กบ
ค่ะ
ครับ
สบายใจได้เลยพี่น้องหายห่วงบ่ต้องคิดยากค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเอาไม้ดี มาให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ ห้องน้ำขนาดใดคะนี่พี่แจ็ค
ห้องน้ำขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับกว้างเมตรห้าสิบ
ก็จะกว้าง
ครับ ยาวสองเมตรห้าสิบ
ก็สิยาวแน่
หรือว่าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมก็เฮ็ดให้ได้ครับ ปรับเปลี่ยนได้
อืม อ่ะบ่บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างก็คืออยากได้เท่าใดก็คือบอกเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าว่าเฮ็ดตามงบเฮ็ดตามโอ้ยังเหนียวๆอยู่
อืมครับ
ยังหัวตะท่านะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว
เป็นค่าเมื่อวาน
เสร็จแล้วก็ส่งเลยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็คือขนส่งเลย
ขนส่งแบบใด
ขนส่งแบบไหน
ขนส่งผมใส่รถบรรทุกครับ รถหกล้อ ส่งส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร
อืมแต่ถ้าเกิดจังหาดใหญ่จังซี่ดิ
ครับ หาดใหญ่ลูกค้าบวกหลังจากสองร้อยกิโลไป
มันต้องเป็นรถหกล้อบ่คะหรือว่าต้องเป็นรถใหญ่
หกล้อครับ
อืม
หกล้อ หกล้อคันใหญ่แบบหัวลากก็ใส่บ่ได้ครับ เพราะว่ามันสูง
เอ้า
มันไปติดสะพาน
ถ้า
สะพานมันแค่ห้าเมตร
จังจังหาดใหญ่เพิ่นออกเอง แสดงว่าหลังเนี่ยสมุทรสมุทรหยังก่อสมุทรสาคร
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครเพิ่นก็ต้องออกเองคือเก่าเป็นเป็นค่าขนส่งก็คือลูกค้าต้องต้องออกเองนะคะ
ครับ
ต้องจ่ายเองแม่นจริงๆมันก็มีหลายหม่องค่ะบ้านนอกดาวน์แต่ว่าอยากสิแนะนำพี่น้องให้มาหม่องนี้พิจารณาด้วยที่นี่มันดีจริงๆ
ครับ ครับแต่ว่าก็ติด
คือทางมากกับบ่ยากค่ะ สามารถไป search ดูในเพจได้
ครับ
ชื่อร้านเลย
เจ พี บ้านนอกดาว
เจ พี บ้านน็อกดาวน์ร้อยเอ็ด
ครับ
นะคะ หรือว่าพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามแอนอรดีบอกเลยว่า อันพี่แจ็คครับ คุณแจ็คครับ อันติดตามมาจากของน้องแอนได้ส่วนลด ห้าพัน บาท
ครับผม
ใจดีมากๆ
ห้าพัน
ห้าพัน เลยเด้ ห้าพัน เลยเด้ค่ะ จังใดพี่น้องนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกันแล้วกัน ฝากไว้น้ำแน่สำหรับ เจ พี บ้านน็อกดาวน์ร้อยเอ็ดนะคะ ที่นี่ก็คือบริการทุกระดับประทับใจตามงบตามแบบที่คุณอยากได้แน่นอน
โปรแล้วก็โปรสองหลัง สองหลัง หลังแรกกับหลังนี้จะสิ้นสุดถึงลอยกระทงครับผม
ค่ะ ลอยกระทงก็คือ
ครับ
พฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับ ครับผม
เหลือระยะเวลาอีกประมาณ สามสี่เดือน สามเดือน
ครับ
ประมาณนั้น ต้องรีบจอง จองก่อนก็ได้ค่ะมีเงินแล้วก็จองก่อน
ครับ
จองก่อนไว้ก็ได้ แล้วค่อยสร้างนะคะ หรือว่าเขาทยอย
ครับผม
ทยอย ทยอยจ่ายบอกคุณแจ็คครับ เดี๋ยวช่วงนี้ ช่วงนี้ เดี๋ยวจังสีเด้อ จังค่อยสิสั่งสินะ ก็ได้เนาะ
ครับผม
อืม
ผ่อนผ่อนได้บ่
มี ผ่อนได้บ่
ผ่อน ผ่อนบ่ได้ครับผม
มีมีระบบผ่อนบ่
เพราะว่า ระบบผ่อนยังทันได้มีครับแต่ว่าอนาคตบ่แน่
ยังยังบ่ได้มี อนาคต
พ่อค้า พ่อค้าหาทุนอยู่ครับ
เออ เพราะว่าอยู่ อยู่ในวิกฤตช่วงนี้นำก็เห็นใจหลายๆคนเนาะค่ะเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขอโปรกับราคาบ้านหลังนี้
แมน อะไรก่อน
ราคากับโปรบ้านหลังนี้
อ๋อ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่สามแสน
สามแสนเก้าหมื่นครับ
สามแสนเก้าหมื่นค่ะ โปรโมชั่นของหลังนี้ก็เหมือนกันส่งฟรี
ครับ
สองร้อยกิโล
แอร์
แอร์ด้วย แอร์สองตัวนะคะ ติดห้องนอนนะคะ เป็น เก้าพัน บี ที ยู นั่นเอง ฟรีจ้ะ
หลังคาเป็นกระเบื้องไตรลอน
หลังคาเป็นกระเบื้องไตรลอน
ครับผม
แต่ว่าคันอยากได้หลังคาดีๆก็คือบอกได้ แล้วก็จะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ ครับผม
ตามตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานของราคาสินค้านั่นเองแต่ก็บ่ได้บวกมากมายขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าก็เห็นใจพี่น้องคนอีสานบ่อยากสิบอกมีน้ำใจอยู่แล้ว <laughs> ที่สำคัญนะคะ ฝากพี่แจ็คไว้นำแน่ เจ พี บ้านน็อกดาวน์ร้อยเอ็ด มีอีหยังสิโปรโมชั่นอีกบ่มีอีกบ่คะ
เบิดแล้วครับผมโปรโมชั่น
โอ้ยเบิร์ดแล้วบ่เออหาพันกับพ่อแย่งแหละเพิ่นว่า
<laughs> แต่ว่ากันตอนนี้ดีก็จึงโทรมา
นะคะ เออคุยกันก่อนได้
ครับคุยได้ครับราคาก็บ่ได้
บอก
fix ว่านั่นครับคุยได้คุยได้ครับ
เออ ติดต่อได้ที่เพจแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
ครับ เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าสามห้าสองเจ็ดครับศูนย์แปดเก้าแปดสองสามเก้าเก้าศูนย์สาม
อ่า
ครับ
พี่แจ็คนะคะ พี่แจ็ครับสายเองเลยบ่
ครับผม
แมนค่ะ มีหยังกะโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเฮาต้องจบกันแค่นี้แต่ว่ามือหลังให้พี่แจ็คนี่โทรเอิ้นแอนมาเบิงบ้านหลังละล้านกว่าในเด้อแอนอยากมาเบิงอยากพาพี่น้องเพิ่นมาเบิงอีก
ครับ ครับ
เนาะค่ะมี
ล้านสองก็ต้องมีออเดอร์รอลูกค้าผมจั่งสิสร้างได้
อื
<laughs> มันทุนหลาย
มจังจังสิสั่งได้แต่ว่าอยากสิบอกว่าทุกๆหลังที่พี่น้องเห็นเนี่ยคือมีเจ้าของหมดแล้ว
ครับแต่สร้างมาแล้ว
แล้วก็คิวยาวเต็มจนถึงเดือนเมษายนแล้วนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ตอนนี้มันยังมีโปรอยู่นะคะ
ครับ
อยากให้พี่น้องจับจองฟ้าวจับจองกันเข้ามาเลยค่ะ เป็นแฟนคลับแอนมีส่วนลดพร้อมอีกห้าพันโอ้ส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลโอ้คุ้มเป็นคุ้มพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้ได้ลาไปก่อนฝาก เจ พี บ้านน็อกดาวน์ร้อยเอ็ดไปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แจ็คหลายๆที่พาเยี่ยมชมบ้านน็อกดาวน์ค่ะ บ๊ายบาย